ตอนร้องพี่แอมเป็นคนคุมอัด
อืม อ๋อพี่แอมทำเพลงนี้ให้ด้วยอีกแล้วเหรอฮะอ๋ออือฮึ
เลยครับ ใช่ครับเพลงนี้พี่แอมแต่งครับแล้วก็คุมอัดด้วยตอนร้องพี่แอมก็บอกว่าอยากให้ยิ้มไปด้วยครับเวลาร้อง
อื
ใช่เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยิ้มเลยมันน่าจะเศร้าไปครับ
มอืม
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเอาที่นึกภาพตามถึงแม้จะเป็นเพลงที่เศร้าแต่
เพลงเศร้าแต่เวลาร้องเราก็ต้องเศร้าแต่เราก็ต้องยิ้มครับ
ยิ้มหน่อย อ่าเพราะว่าอะไรถึงต้องยิ้ม
ผมรู้สึกว่าเวลาที่ยิ้ม ก็ถ้าเอาตามเรื่องการร้องร้องง่ายขึ้นด้วยครับแล้วก็เสียงจะใสขึ้นด้วยครับ
อืม อืม อืมเป็นเทคนิค เฉพาะตัวของเราด้วย
ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นกันไหมครับแต่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ
เออ
<laughs> ยิ้มไปด้วยร้องไปด้วย
เออหรือว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เราจะต้องมีภาพจำด้วยไงภาพจำของในอดีตหรือคนที่เรารักเขามากๆใช่ไหมและแต่เราต้องถ่ายทอดผ่านน้ำเสียงของเราที่ถ่ายทอดออกมาในคนที่มันคิดถึงแล้วมันเศร้าแต่คิดถึงของคนที่เราแอบชอบมันก็ต้องยิ้มไปด้วย
ครับ
อารมณ์นั้นก็ต้องร้องไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นแบบความ เรียกว่าอะไรดีความสวยงาม
อืมอืมอืม
เล็กๆน้อยๆในความเศร้าครับ
ครับผม